ยินดีต้อนรับสู่ T สาม เขาอดทนต่อความล้มเหลวนับพันครั้งจนกระทั่งเขาทำให้ความฝันนั้นเป็นจริงทางกายภาพ นักฝันสายปฏิบัติไม่เคยหยุดนิ่ง เวลันฝันถึงร้านซิการ์ที่มีเครือร้าน ทำให้ความฝันของเขาเป็นจริงและตอนนี้ยูไนเต็ดซิการ์สโตร์ก็ครอบครองมุมที่ดีที่สุดของอเมริกา ลินคอล์นใฝ่ฝันถึงอิสรภาพของทาสผิวดำ ทำให้ความฝันของเขาเป็นจริงและดินแดนทางเหนือและใต้ที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก็เสียชีวิตเพื่อทำให้ความฝันของพวกเขาเป็นจริง สองพี่น้องตระกูลไร้ใฝ่ฝันถึงเครื่องจักรบินได้ ตอนนี้สามารถเห็นหลักฐานทั่วโลกว่าเขาฝันดี มาโคนี่ฝันถึงระบบที่ควบคุมพลังที่จับต้องไม่ได้ของอีเทอร์ หลักฐานที่แสดงว่าพวกเขาไม่ได้ฝันไร้สาระสามารถพบได้ในทุกอุปกรณ์ไร้สายและวิทยุในโลก นอกจากนี้ความฝันของมาโคนี่ยังนำกระท่อมที่เรียบง่ายที่สุดและคฤหาสน์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมาอยู่เคียงข้างกัน มันทำให้ผู้คนจากทุกประเทศบนโลกกลายเป็นเพื่อนบ้านลับๆ เป็นสื่อกลางให้ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาสามารถพูดคุยกับชาวอเมริกันทุกคนได้ในคราวเดียวและในเวลาอันสั้น คุณอาจสนใจเมื่อเพื่อนของมาโคนี่จับตัวเขาและนำส่งโรงพยาบาลจิตเวช เมื่อเขาประกาศว่าเขาได้ค้นพบหลักการส่งข้อความทางอากาศโดยไม่ต้องใช้สายหรือเครื่องช่วยอื่นๆรูปแบบการสื่อสารทางกายภาพโดยตรงนักฝันในปัจจุบันดีขึ้น โลกคุ้นเคยกับสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆไม่มันแสดงให้เห็นถึงความเต็มใจที่จะให้รางวัลแก่ผู้ฝันที่ทำให้โลกมีความคิดใหม่ๆ ความสำเร็จที่ดีที่สุดอยู่ที่ในตอนแรกและชั่วคราวแต่เป็นความฝัน ต้นโอ๊กนอนหลับอยู่ในผลของต้นโอ๊ก นกกำลังรออยู่ในไข่และในนิมิตสูงสุดของดวงวิญญาณทูตสวรรค์ที่ตื่นขึ้นก็ฟื้นขึ้นมา ความฝันก็งอกงามขึ้นความจริง ตื่นเถิดลุกขึ้นมายืนหยัดในตัวเองผู้ฝันถึงโลก ดาวของคุณถึงจุดสูงสุดแล้วภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกได้นำโอกาสที่คุณรอคอยมาให้ มันสอนให้ผู้คนมีความอ่อนน้อมถ่อมตน ความอดทนและการเปิดใจกว้าง โลกเต็มไปด้วยโอกาสมากมาย ผู้ใฝ่ฝันในยุคแรกไม่รู้ ความปรารถนาอันแรงกล้าและสิ่งที่ต้องทำคือจุดเริ่มต้น ผู้ฝันต้องถอดออกความฝันไม่ได้เกิดจากความไม่แยแส ความเกียจคร้านหรือขาดความทะเยอทะยาน โลกไม่ได้เยาะเย้ยผู้ฝันอีกต่อไปหรือเรียกเขาว่าทำไม่ได้อีกต่อไป หากคุณคิดเช่นนั้นลองไปเที่ยวเทนเนสซีและชมสิ่งที่ประธานาธิบดีผู้มีวิสัยทัศน์ได้ทำเพื่อควบคุมพลังน้ำอันยิ่งใหญ่ของอเมริกา ไม่กี่ปีที่ผ่านมาความฝันนั้นดูเหมือนบ้าคลั่งคุณล้มเหลวคุณรู้สึกพ่ายแพ้ในช่วงภาวะซึมเศร้าคุณรู้สึกว่าหัวใจอันยิ่งใหญ่ในตัวคุณถูกบดขยี้จนเลือดไหล จงตั้งใจเถิดเพราะประสบการณ์เหล่านี้ทำให้โลหะทางวิญญาณที่คุณสร้างขึ้นมาอ่อนแอลง สมบัติที่ไม่มีคุณค่าเท่ากัน โปรดจำไว้ว่าทุกคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมักมีจุดเริ่มต้นที่ไม่ดีและต้องผ่านความยากลำบากอันเจ็บปวดมากมายก่อนที่พวกเขาจะมาถึงจุดเปลี่ยนในชีวิตของผู้ที่ประสบความสำเร็จมักเกิดขึ้นในช่วงเวลาสำคัญที่พวกเขาได้รู้จักกับตัวตนของผู้อื่นจอห์นบุญยันเขียน Pilgrim's Progress ซึ่งเป็นหนึ่งในวรรณกรรมอังกฤษที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หลังจากที่เขาถูกจำคุกและถูกลงโทษอย่างรุนแรงจากความคิดเห็นของเขาเกี่ยวกับศาสนา โอ เฮนรี่ค้นพบอัจฉริยะในสมองของเขาหลังจากที่เขาต้องทนทุกข์ทรมานกับโชคร้ายครั้งใหญ่และถูกจำคุกในห้องขังในโคลัมบัส รัฐโอไฮโอ ซึ่งถูกบังคับโดยโชคร้ายเพื่อจดจำผู้อื่นของเขาและใช้จินตนาการของเขาเขาค้นพบว่าเขาเป็นนักเขียนที่เก่งกาจมากกว่าเป็นอาชญากรและคนจรจัดที่น่าสงสาร เส้นทางแห่งชีวิตที่แปลกและหลากหลาย และคนแปลกหน้ายังคงเป็นเส้นทางแห่งปัญญาอันไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งบางครั้งมนุษย์ถูกบังคับให้รับการลงโทษทุกรูปแบบก่อนที่จะค้นพบสมองของตนเองและความสามารถของตนเองในการพัฒนาความคิดที่เป็นประโยชน์ผ่านจินตนาการ นักประดิษฐ์และนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ของโลก เป็นนักโทรเลข เร่ร่อน ที่ล้มเหลวหลายครั้งก่อนจะขับรถ สุดท้ายก็ค้นพบอัจฉริยะที่หลับอยู่ข้างในของสมองของเขา ชาลส์ ดิกเกนเริ่มต้นด้วยการติดฉลากบนหม้อสีดำ โศกนาฏกรรมของความรักครั้งแรกของเขาแทรกซึมเข้าไปในส่วนลึกของจิตวิญญาณของเขา และเขาก็กลายเป็นหนึ่งในนักเขียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกโศกนาฏกรรมครั้งนั้นทำให้เกิดเดวิด คอปเปอร์ฟิลด์ตามมาด้วยผลงานอื่นๆที่สร้างโลกที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นและดีขึ้นสำหรับทุกคนที่อ่านหนังสือของเขา ความล้มเหลวในความรักมักส่งผลให้ผู้ชายดื่มเหล้าและเอาใจผู้หญิง และนี่เป็นเพราะคนส่วนใหญ่ไม่เคยเรียนรู้ศิลปะในการเปลี่ยนอารมณ์อันแรงกล้าของตนให้กลายเป็นความฝันที่มีลักษณะที่สร้างสรรค์ เฮเลน เคลเลอร์กลายเป็นคนหูหนวกเป็นใบ้และตาบอดหลังคลอดได้ไม่นานแม้ว่าเขาจะประสบโชคร้ายแต่เขาได้เขียนชื่อของเขาลงในหน้าประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ ทั้งชีวิตของเขาเป็นข้อพิสูจน์ว่าไม่มีใครสามารถสูญเสียได้จนกว่าพวกเขาจะยอมรับความพ่ายแพ้ตามความเป็นจริง โรเบิร์ต เบิร์น เป็นเด็กบ้านนอกที่ไม่รู้หนังสือซึ่งถูกสาปด้วยความยากจนและเติบโตขึ้นมาจนเป็นคนขี้เมาต่อรองราคา โลกนี้น่าอยู่ขึ้นสำหรับการมีชีวิตอยู่ของเขาเพราะเขาสวมความคิดดีๆไว้ในบทกวีและด้วยเหตุนี้จึงถอนหนามออกและปอลูกดอกกุหลาบไว้แทน บูเกอร์ที วอชิงตันเกิดมาเป็นทาสซึ่งพิการทางเชื้อชาติและสีผิว เขาเป็นคนใจกว้างตลอดเวลาเปิดกว้างเกี่ยวกับทุกสิ่งและเป็นนักช่างฝันที่มีอิทธิพลอย่างมากต่อเผ่าพันธุ์ทั้งหมด เบโธเฟนหูหนวกมิลตันตาบอดแต่ชื่อของพวกเขาจะคงอยู่เพราะพวกเขาฝันและแปลความฝันของพวกเขาเป็นความคิดที่เป็นระเบียบ ก่อนที่จะดำเนินการบทต่อไปให้จุดไฟแห่งความหวังความศรัทธาความกล้าหาญและความอดทนในใจของคุณอีกครั้ง หากคุณมีสภาวะจิตใจเหล่านี้และมีความรู้ในหลักการที่อธิบายไว้ ทุกสิ่งที่คุณต้องการจะมาหาคุณเมื่อคุณพร้อม ให้เอเมอร์สันแสดงความคิดด้วยถ้อยคำเหล่านี้ สุภาษิตทุกเล่มหนังสือทุกเล่มทุกถ้อยคำที่ขอความช่วยเหลือและปลอบโยนคุณ จะต้องกลับบ้านด้วยทางที่เปิดกว้างหรือคดเคี้ยว เพื่อนทุกคนไม่ใช่ความปรารถนาอันมหัศจรรย์ของคุณแต่เป็นจิตวิญญาณที่นุ่มนวลและยิ่งใหญ่ โหยหาคุณล็อกคุณไว้ในอ้อมอกของเขา มีความแตกต่างระหว่างต้องการบางสิ่งบางอย่างกับการเต็มใจที่จะยอมรับมัน ไม่มีใครเต็มใจที่จะทำอะไรสักอย่าง จนกว่าเขาจะเชื่อว่าเขาสามารถทำได้ สภาพจิตใจต้องเป็นศรัทธามิใช่เป็นเพียงความหวังหรือความปรารถนา การเปิดใจเป็นสิ่งสำคัญต่อความศรัทธา จิตใจที่ปิดไม่สร้างแรงบันดาลใจให้เกิดความศรัทธา ความกล้าหาญและความเชื่อ จำไว้ว่าไม่จำเป็นต้องใช้ความพยายามมากนักในการบรรลุเป้าหมายสูงในชีวิต แสวงหาความอุดมสมบูรณ์และความเจริญรุ่งเรือง ยอมรับความทุกข์และความยากลำบาก กวีผู้ยิ่งใหญ่ได้แสดงความจริงสากลนี้อย่างเหมาะสมผ่านบรรทัดเหล่านี้ ฉันต่อรองราคาชีวิตเพื่อเงินหนึ่งเพนนี และชีวิตไม่ได้จ่ายอะไรอีกแล้ว แต่ขอร้องเมื่อฉันนับร้านเล็กๆของฉันในตอนกลางคืน ชีวิตเป็นเพียงนายจ้างเขาให้สิ่งที่คุณขอแต่เมื่อใดที่คุณกำหนดค่าจ้างคุณก็ต้องมีงานทำ